จริงๆ การทำออนไลน์กับการทำธุรกิจอะเหมือนกันมากๆทุกคน มันแข่งกันที่เวลา เวลาที่ลูกค้าจะหาเราเจอ คือเราทำยังไงก็ได้อะอยู่ให้นานที่สุด เพราะว่าบางทีอะคลิปที่เราทำลงไปหรือว่าการขายของเราอะมันอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้นะ แต่ว่าลูกค้าเขายังไม่เห็นเราไง คือมันมีคนแบบ หกสิบ ล้านคนอย่างเงี้ย แต่ว่าคนดูเราแค่ สองร้อย คน หรือว่าร้อยกว่าคนน่ะ เราอาจจะยังไม่เจอลูกค้าตัวจริงไง แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าตัวจริงอ่ะเขาเข้ามาดูแล้วอ่ะ คืออย่าทำให้หน้าร้านของเราอ่ะมันกลายเป็นโซเชียลมีเดียทั่วไป สมมติว่าเปิดเข้ามาในหน้าโปรไฟล์เราอ่ะ เราต้องดูออกแล้วว่าคนเนี้ยเขาทำอะไร เขาทำเกี่ยวกับอะไร ว่าอันเนี้ยคือความผิดพลาดที่สุดของนุ่น คือนุ่นอ่ะก็ทำโซเชียลมีเดียแบบ TikTok มาสักพักแล้ว ก็พยายามลงให้แบบอ่าสามคลิปต่อวันอ่ะเคยได้ยินใช่ไหม คือมันก็ดีมันอาจจะขายได้ แต่ถามว่าในส่วนของแบบ มุมที่สปอนเซอร์เขามองเราหรือมุมที่ลูกค้าเขามองเราอะ ลูกค้า มองว่าเราอะเป็นแค่คนธรรมดาหรือเปล่า หรือเราเป็นแบบ professional มันจะมีช่วงหนึ่งที่นุ่นอะคือทำแบบที่เราสบายใจ แต่ว่าคนที่มาดูอะเขาก็เหมือนดูชิลๆ มันเลยกลายเป็นเหมือนเราอะแค่แบบเล่นโซเชียลมีเดียเป็นงานอดิเรกอะทุกคน ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจจริงๆ แต่เพื่อนนุ่นอะคือลงคลิปน้อยมาก ว่าปีหนึ่งอะลงประมาณ สามสี่ คลิป แต่ว่าเพื่อนนุ่นอะลงคลิปที่มันเป็นธีมเดียวกันก็คือการตีกอล์ฟใช่ปะแล้วคืออยู่ดีๆอะสปอนเซอร์เข้าให้ไปลองตีกอล์ฟที่แบบกอล์ฟซิมอะที่กรุงเทพ คนทั่วไปอะที่ไม่ค่อยรู้อะเขาก็จะลงแบบเน้นขยันใช่ปะแต่ทุกคนต้องคิดดูว่าถ้าเทียบกับในตลาดอะเรามีอะไรที่โดดเด่นออกมาบ้าง ถ้าสมมติว่าเขาเปิดเข้ามาในโปรไฟล์เราแล้วเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรอะคือเราก็เป็นแค่คนธรรมดา เราไม่ได้โดดเด่นสู้คน หนึ่งหมื่น คนในประเทศไทยได้ ถ้าเรายังไม่โดดเด่นสู้คน หนึ่งหมื่น คนในไทยได้อะ คือเราอย่าอย่าเพิ่งทำ เราต้องนั่งคิดวางแผนให้ดีก่อน ว่าเราจะลงโพสต์อะไร แล้วจะโพสต์ไปถึงลูกค้าคนไหน ก็เลยสร้าง CEO Planner ขึ้นมานะคะ มันจะเป็นการแบบเวิร์กช็อปกับตัวเอง ตอบคำถามต่างๆ ให้เราอะเคลียร์ใจกับตัวเองก่อน เราอะต้องการอะไรกันแน่ ลูกค้าต้องการอะไร มันมีหลายคำถามมากๆ เกือบจะร้อยคำถาม แต่ว่าพอนุ่นทำไอ้เวิร์กช็อปอันนี้เสร็จแล้ว คือนุ่นเคลียร์ใจตัวเองเลยอะว่าเราอะอยากทำอะไรกันแน่ พอเราได้ vibe ของโปรไฟล์เราแล้วใช่ปะ มันก็จะทำให้การทำงานอะมันง่ายมาก คือบางอย่างอะจริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่เราคิดมากๆอะแต่คนส่วนใหญ่อะทำให้มันยาก พอเราอะไปทำในส่วนยากแล้วอะแล้วมันสเปะสปะ สมมุติว่าเราทำคลิปท่องเที่ยวที่ดีมากเลยอะแต่มันไปอยู่ในช่องเราที่สเปะสปะ เดี๋ยวก็แบบออกกำลังกาย เดี๋ยวก็รีวิว รีวิว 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 แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเหมือนเราจะไม่โดดเด่นไปสักทางอะมันทำให้เราอะไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของเราไง คือเวลาที่เราขายทุกคนน่ะ เราต้องการแบบ please ทุกคนน่ะ เราไม่สามารถเข้าใจใครได้สักคนน่ะ นึกสภาพแบบนี้ก็คือเหมือนว่าในห้องอะมีคนสิบคนใช่ปะคนสิบคนอะมีทัศนคติสิบแบบเลย แต่ถามว่าเราอยากจะเป็นเพื่อนกับคนไหน เราเราไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนในห้องนึกออกไหมถ้าเขาแบบทัศนคติไม่ตรงกับเรา เราอยากเป็นเพื่อนแค่คนเดียวในห้องเนี้ย ในห้องเนี้ยอยากเป็นแค่คนเดียว แล้วเราก็แค่แบบโชว์ทัศนคติของเราที่มันเข้ากับคนเนี้ยให้ได้อะนึกออกปะเราจะจีบเพื่อนคนเนี้ยให้ติดอะให้แบบเป็นเพื่อนเราตลอดชีวิตให้ได้ เราไม่ต้องพยายามที่จะจีบคนสิบคน เราจีบแค่หนึ่งคนอะแล้วเราก็จะได้เพื่อนดีๆหนึ่งคนแล้วอะอ่ะนุ่นก็เลยทำ CEO Planner ขึ้นมานะคะ ใน CEO Planner มันจะมีเวิร์กช็อปหนึ่งส่วน อีกอันนึงก็คือ Notion Template ที่เอาไว้วางแผนตารางการทำงานของเรา วางแผนไอเดียการคิดคอนเทนต์ให้เป็นระบบนะ พอเราเข้าธีมของเราแล้วปุ๊บอะทุกอย่างมันจะอาจจะดูน่าเบื่อนะคะ เพราะเราก็แค่ทำสิ่งที่บางทีเรารู้อยู่แล้วอะคือเราต้องทำคอนเทนต์ที่เรารู้อยู่แล้วใช่ปะถ้าเราไม่รู้เราจะพูดออกมาให้คนอื่นเข้าใจได้ไง เหมือนเราแค่ไปก๊อปคอนเทนต์คนอื่นแล้วให้แบบเราดูฉลาดขึ้นแบบเวอร์วังอันเนี้ยมันก็จะดูไม่ปกติไม่ดูธรรมชาติเราแค่ทำคอนเทนต์ที่เรารู้อยู่แล้วอะให้แบบคนอื่นที่ยังไม่รู้อะเขาอาจจะรู้สึกว้าวก็ได้เหมือนตอนที่เรารู้ครั้งแรกอะแล้วเราก็แค่ทำคอนเทนต์แบบซ้ำๆเดิมๆเราก็แค่ทำคอนเทนต์ที่มันเป็นแนวที่เรากำหนดไว้อะมันจะเป็น feel เหมือนเราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะเหมือนไม่เหนื่อยเลย แล้วก็ออกแนวแบบน่าเบื่อนิดๆอะมันเหมือนเรากินข้าวอะทุกคนมันเหมือนเราแปรงฟันอะที่เราต้องแปรงทุกวันอะแล้วอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เราทำแบบเป็นปกติอยู่แล้วอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ชอบมองข้ามในสิ่งที่เราอะมีไง คนส่วนใหญ่จะชอบแบบไปเป็นคนอื่น เพราะว่าเราเห็นนี่ว่าหญ้าข้างบ้านคนอื่นมันเขียวกว่าบ้านเรานึกออกไหมเราก็เลยพยายามที่จะแบบอุ้ยไปซื้อบ้านหลังข้างๆ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะบ้านเราก็มีดอกไม้มีอะไรของเราใช่ไหมแต่เราไม่เห็น เราก็เลยรู้สึกว่าดอกไม้เรามันไม่สวยมันไม่มีค่าหรอก แต่ทุกคนลองคิดดีๆว่าเราอ่ะแบบมีอะไรดีที่โดดเด่นกว่าคนหนึ่งหมื่นคนบ้าง แบบอะไรที่เรา present ออกไปเนี่ยโอ้โหคนจดจำได้ง่ายมาก มันจะทำให้แบบการเติบโตในออนไลน์ของเรามันรวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่ายอดผู้ติดตามก็ตาม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่นุ่นอ่ะเคยได้ยินมาแล้วนุ่นเห็นด้วยมากเลยนะ แต่นุ่นแบบไม่เคยทำได้เลยอ่ะทุกคน คือแบบเขาบอกว่าสมมติว่าเราอ่ะสร้าง topic ไว้สอง topic ใช่ป่ะในการทำคอนเทนต์อย่างเช่นอ่ะอันที่หนึ่งที่นุ่นทำใช่ไหมก็คือจะเป็นการออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงขี้เกียจแบบเราอะไรเงี้ยแล้วก็อันที่สองอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเล่าเรื่องสัพเพเหระมีสองทางที่เราต้องเดิน แต่ว่าเวลาที่เราเดินอ่ะทุกคนมันเหมือนเราเติมอ่ะ เราเติมไปอ่ะ เติมน้ำลงไปอ่ะในแก้วแก้วเนี้ยแต่ว่าเราอ่ะมีหลายแก้วไงนึกออกปะเรามีแก้วนี้ด้วยมีแก้วนี้ด้วยมีแก้วนี้ด้วย แล้วบางทีอ่ะเราเติมอันเนี้ยไม่เต็มสักที มันก็เลยเหมือนว่าเราทำไปแล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์สักทีอ่ะมันเหมือนเราทำแล้วเสียแรงเปล่าอ่ะทำแล้วคนก็จำไม่ได้ว่าเราเป็นใครเราทำอะไร ทุกคนนึกถึงการทำธุรกิจอ่ะคือถ้าเราคิดว่าอันเนี้ยคือธุรกิจของเราอ่ะเราจะไม่แบบพยายามไปแบบสมมุติว่าเราอ่ะขายปลาเกนใช่ปะอันนี้คือเรื่องจริง ขายปลาเกนเราจะไม่พยายามไปขายแบบอย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้เยอะเกินไปอ่ะสมมุติว่าเราอ่ะขายโคมไฟใช่ปะ เราจะไม่พยายามไปขายปากกาให้กับคนที่อยากเขียนแบบเครื่องเขียนอะไรเงี้ยทำไมเราไม่หาสินค้าที่มันเป็นกลุ่มลูกค้าเดียวกับคนที่ซื้อไอ้พวกโคมไฟแบบเนี้ย ก็คืออย่างเช่นเออแบบกรรไกรแต่งสวนเออเขาอาจจะชอบแต่งสวนหรือเปล่าหรือ หรือว่าขายพวกต้นไม้แล้วก็พ่วงไอ้โคมไฟนี้เข้าไปอะไรแบบเนี้ยมันเวลาของเราหนึ่งคนน่ะเพราะเราทำคนเดียวใช่ไหมมันก็มีจำกัดคือการที่เราจะสร้างตัวตนให้คนจำได้อะเราคือต้องเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆอะจนคนน่ะจำได้ว่าเราเป็นแบบนั้นแต่ว่าคนน่ะไม่ได้แบบเหมือนเพื่อนเราที่อยู่กับเราทั้งวันน่ะมันจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงการทำออนไลน์มันเหมือนเป็นการโชว์บางช่วงของชีวิตเราอะไรเงี้ยที่เราที่เราทำที่เราเป็นน่ะให้คนอื่นเห็นแล้วให้เขาจำได้ว่าอ๋อคนนี้ชอบเล่นกีฬาคนนี้เขาชอบเรื่องแบบการแต่งหน้านี่พอมันมีความชัดเจนในตัวเองปุ๊บอะเรารู้ถึงจุดเด่นของเราอะมันจะทำได้แบบไม่เหนื่อยเลยอะก็เลยอยากแบบภูมิใจนำเสนอ CEO Planner มากๆเพราะว่าพอทุกคนรู้ตัวแล้วอะว่าเราอยากทำอะไรอะเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็รู้สึกหลงทางอะมันจะเหมือนเราเห็นทางสว่างอะเราตัดถนนเส้นใหม่ที่เป็นของเราเองเลยอะเราไม่ต้องแข่งกับใครเพราะว่าตอนเนี้ยในตลาดอะมันมีคนเล่นเยอะก็จริงใน TikTok ถามว่าคนใน TikTok อะเขาแบบคุมธีมกันไหมอะอันเนี้ยนุ่นยังเห็นน้อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะสัพเพเหระไปเรื่อยไปเปื่อยใช่ปะแต่คนบางคนที่เขาไปเรื่อยไปเปื่อยได้อะคือเขามีตัวตนแล้วไงคือเขาแบบมีตัวตนแล้วว่าเขาเป็นเบเบ้ที่แบบออกกำลังกายเก่งมากอย่างเงี้ยเขาก็สัพเพเหระได้คือเราต้องสร้างคนนิ่งตัวตนอันแรกมาให้ได้ก่อนอะให้คนเริ่มรู้อะว่าเราทำอะไรนะเราเป็นใครเราชอบอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอะพอคนเริ่มจำได้แล้วอะซึ่งมันใช้เวลานานมากแล้วก็หลายคลิปอะกว่าคนจะจำได้ใช่ปะพอคนจำได้ว่าเบเบ้เป็นใครอะไรเงี้ยแล้วอะเขาก็ดังแล้วไงนึกออกปะคือเขาจะแตกสาขาขึ้นมามันก็ทำได้แต่ถ้าเรายังไม่ดังเรายังเป็นคนธรรมดาอยู่ยังแบบมีคนดูคลิปแบบสิบคนร้อยคนอย่างเงี้ยเราจะคิดว่าเออเราจะทำแม่งทุกอย่างเหมือนเบเบ้ในช่วงที่เขามีคนฟอลเป็นล้านคนน่ะมันก็ไม่ใช่ไงแล้วนุ่นน่ะเชื่อเลยว่าถ้าใครที่ทำแบบให้มันแบบคุมธีมได้อะแล้วมันตรงกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆอะยังไงมันก็ขายของได้คนอะอยากซื้อกับคนที่มันเป็นแบบ feel นั้นจริงๆอะนึกออกปะสมมติว่าเขาเห็นเราออกกำลังกายทุกวันอะ เขาก็รู้สึกว่าเออคนเนี้ยมันมันออกจริงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบออกแค่แบบผิวเผินหรือว่าแค่แบบโฆษณาเขาก็รู้สึกว่าพอเขามองเราไปทุกวันทุกวันทุกวันเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆทั้งๆที่จริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นึกออกปะมันคือการสร้างภาพสร้างตัวตนอะไรบางอย่างในออนไลน์อะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่ไงมันเป็นคอนเทนต์อะมันแล้วแต่ว่าเราจะคิดว่าออนไลน์มันเป็นงานอดิเรกที่เราเล่นเพื่อแก้เบื่อขำๆหรือว่าออนไลน์เนี่ยมันสามารถเป็นงานที่แบบรายได้เสริมของเราได้จริงๆใครที่กำลังแบบมีปัญหากับการทำคอนเทนต์อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีทิศทางในการทำคอนเทนต์หรือขายของไม่ได้ เออผู้ติดตามยังไม่ถึงพันนะนุ่นแนะนำมากๆก็คือ CEO Planner นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจะมีทั้งเวิร์กช็อปให้แล้วก็มี Notion Template ให้นุ่นก็จะมีคลิปสอนคร่าวๆนะคะ ว่ามันใช้งานอะไรยังไงบ้าง หวังว่าทุกคนจะสามารถฝืนใจทำในสิ่งที่เราอะ วางแผนไว้ได้ บางทีมันก็ยากนะ เหมือน feel โซเชียลมีเดียใช่ปะบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากลงเรื่องนี้ว่ะ ลงเลย ลงเลย แต่มันเป็นคนละธีมเลย แล้วทีนี้คนก็มาติดตามนี่ก็ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าอย่างรุนแรง ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็ได้ผู้ติดตามแหละ แต่ว่า แค่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นบ่อยๆอ่ะคนก็จะงงแล้วว่าเรา ทำอะไรกันแน่ อย่างเงี้ย CEO Planner อันเนี้ยมันดีมากๆอ่ะถ้าใครที่ได้ ทำแล้วก็เรียนรู้ตัวตนของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ว่าเราควรจะวางแบบคอนเทนต์ประมาณแนวไหน ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ว่าสนใจได้เลย แล้วเดี๋ยวนุ่นจะตอบไปนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้นุ่นด้วยนะ